สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ หน่วยนี้ก็คือแก่นจันทร์ภาพยนตร์ ตั้งอยู่ที่อำเภอนาทมจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลง ที่แต่ก่อนนั้นก็ฉายด้วยระบบฟิล์มนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็ ฉายด้วยระบบดิจิตอลกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงขนาดมินิมินินะครับสำหรับวันนี้ก็มีภาพประกอบมาไม่มากนะครับ สำหรับเรื่องราวแล้วก็รูปภาพวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางทีมงานแก่นจันทร์ภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ทางช่องของเราได้นำมาจัดทำเป็นเรื่องราว แล้วก็นำมา รีวิวสั้นๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งหน่วยหนังหน่วยนี้ก็ เป็นหน่วยหนัง มีมาหลายปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ยุคสมัยที่ใช้ด้วยฟิล์มนะครับ จนปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ด้วยระบบดิจิตอลที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ แฟนๆหนังกลางแปลงนะครับที่อยู่ในเขตจังหวัดนครพนมก็ดีนะครับ จังหวัดใกล้เคียงนะครับ อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงสักจอนะครับ ในราคาที่ไม่แพงมีหนังใหม่ๆ เก่าๆนะครับ ให้เลือกกันมากมายนะครับสำหรับในช่วงหน้างานปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงออกพรรษาก็ดีนะครับ หรืองานพิธีการต่างๆนะครับ ทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับทีมงานแก่นจันทร์ภาพยนตร์อำเภอนาทมจังหวัดนครพนมนะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ทางช่องก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ การแนะนำหน่วยหนังกลางแปลง แก่นจันทร์ภาพยนตร์คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องราวของหน่วยหนังกลางแปลง จากจังหวัดอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ